คำว่าประสบความสำเร็จ เชื่อว่าทุกคนก็อยากจะมีเหมือนเหมือนกัน แต่การที่คนหนึ่งคนจะประสบความสำเร็จได้นั้น มันก็ต้องผ่านวิกฤต ผ่านความผิดพลาด ผ่านความล้มเหลวมาด้วยกันทั้งนั้น สิ่งที่คนสำเร็จเขามีคือ อดทน เรียนรู้ มีวินัย ไม่วิ่งหนีปัญหา วิ่งชนกับอุปสรรคปัญหาทุกๆอย่าง ไม่ว่ามรสุมชีวิตมันจะเข้ามามากหรือน้อยเพียงใดก็แล้วแต่ คนที่ประสบความสำเร็จจะต้องผ่านมันไปให้ได้ และเขาจะนำเอาบทเรียนตรงนั้น มาเป็นครู มาเป็นอาจารย์ เพื่อที่จะได้พัฒนาตัวเองต่อไป คนที่จะประสบความสำเร็จได้นั้น จึงต้องมีบทเรียน และพัฒนาบทเรียนมาเป็นครู แล้วปรับปรุงตัวเองให้ดีกว่าอดีตที่ผ่านมา